มองรอบด้านกับธนาคารออมสิน ชุดค้นหาเมล็ดพันธุ์ความดี หากมีโอกาสได้มาเยือนสถานศึกษาแห่งนี้ สิ่งที่ทุกคนสามารถสัมผัสได้ก็คือความมุ่งมั่นตั้งใจ ในการบ่มเพาะให้เด็กและเยาวชนเป็นคนดี มีคุณธรรม และนี่ก็คือหนึ่งในคุณสมบัติอันโดดเด่นของโรงเรียนบางซ้ายวิทยา
ตอนนี้โรงเรียนคณะครูก็ร่วมกันคิดทำอย่างไรที่จะให้เด็กนั้นเรามีคุณธรรมจริยธรรมที่ดีขึ้นต่อสังคม ก็เลยจัดให้มีกิจกรรมเสริมโดยทำในเชิงรุก กิจกรรมนั้นก็คือโดยอาศัยหลักไตรสิกขา
โรงเรียนบางซ้ายวิทยา คือหนึ่งในสถานศึกษาที่มีผลงานดีเด่น ด้านการปลูกฝังและสร้างจิตสำนึกด้านคุณธรรมให้แก่เด็กและเยาวชน โดยมีแนวคิดในการแสวงหาแนวทางใหม่ๆ เพื่อนำมาพัฒนาการศึกษา และมุ่งปลูกฝังให้เยาวชนเป็นผู้ใฝ่เรียน ใฝ่รู้ และยึดคุณธรรมเป็นหลักในการดำรงชีวิตโดยได้จัดกระบวนการเรียนรู้แบบไตรสิกขา โดยสอดแทรกคุณธรรม จริยธรรม และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในกิจกรรมการเรียนการสอน จัดกิจกรรมโรงเรียนวิถีพุทธ เพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้แก่นักเรียน ทุกเช้าก่อนเข้าห้องเรียนจัดทำธนาคารแห่งความดี เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีความซื่อสัตย์ เสียสละ และการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม จากการส่งเสริมและพัฒนาด้านคุณธรรมจริยธรรมอย่างหลากหลายและต่อเนื่อง ส่งผลให้ได้รับรางวัลโรงเรียนวิถีพุทธดีเด่น ซึ่งถือเป็นความภาคภูมิใจอย่างสูงสุดของโรงเรียนบางซ้ายวิทยา สนใจเข้าร่วมโครงการ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทุกแห่ง หรือสพฐ.โทร 022885560 หรือธนาคารออมสิน โทร 1115 สนับสนุนโดย โครงการประกวดโรงเรียนและนักเรียนดีเด่นด้านคุณธรรมและจริยธรรม ธนาคารออมสิน